ด่วนแม่สาย เหตุรถยนต์ฟอร์ดเสียหลักแหกโค้ง พุ่งชนรั้วประตูบ้านกำแพง เสียหายพังยับ เมื่อเวลาประมาณ 22:05 นาที ร้อยเวรพนักงานสอบสวน สภ.แม่สาย พร้อมกู้ภัยมูลนิธิพรหมวิหารแม่สาย รถยก 101 แม่สาย รุดไปที่เกิดเหตุตามที่ได้แจ้งเหตุว่า มีรถยนต์ SUV Ford Everest สีขาว ป้ายทะเบียน 3 ขต 5313 กทม. ขับมาด้วยความเร็ว เสียหลักแหกโค้ง พุ่งชนรั้วประตูบ้านที่เป็นอลูมิเนียม และกำแพงบ้านเสียหายพังยับระเนระนาด ทั้งด้านหน้าและรั้วบ้านด้านข้าง เสียงดังกึกก้อง บริเวณบ้านเลข 849 หมู่ 10 ตำบลเวียงพางคำ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ทำให้ชาวบ้านระแวกนั้นตื่นตระหนกตกใจเสียงดังสนั่นหวั่นไหว เบื้องต้น นางสาววราวลัน ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านหลังกล่าว บอกว่า ในเวลาเกิดเหตุ รถยนต์เสียหลักพุ่งชนรั้วประตูบ้านเสียหายพังยับ และรถจักรยานยนต์ได้รับความเสียหาย เดชบุญ ในขณะนั้นไม่มีผู้คนอยู่บริเวณหน้าบ้านที่เกิดเหตุในครั้งนี้ ทำให้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ส่วนผู้ขับขี่รถยนต์ SUV Ford Everest สีขาว ป้ายทะเบียน 3 ขต 5313 กทม. ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย และยังไม่ทราบชื่อ ทางร้อยเวรจึงเชิญตัวผู้ขับขี่และเจ้าของบ้านผู้เสียหาย ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่ สภ.แม่สาย ความคืบหน้าทางทีมข่าวจะได้รายงานให้ทราบกันต่อไป บก.เจี๊ยบ แม่สายนิวส์ออนไลน์ รายงาน